ชาวลัคนาราศีพิจิก นะชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ เขามีความจุกจิกใจอยู่เรื่องหนึ่ง จุกจิกใจทีเดียวแหละแล้วก็มีความกังวลใจนะครับนั่นคือเรื่องเงิน ชาวลัคนาราศีพิจิกดาวเจ้าเรือนการเงินตอนนี้ถึงแม้โคจรเป็นราชาโชคก็จริง แต่ก็ไปอยู่ในเรือนอริ แล้วก็ไปอยู่กับดาวราหูนะครับ ที่เป็นเทวีโชคแต่ไปอยู่ร่วมกันในเรือนอริ เรื่องของเรื่องก็คือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาจุกจิกบางอย่างในเรื่องการเงินที่บางครั้งแล้วคอนโทรลไม่ค่อยได้ นั่นคือประการที่1ประการที่2คือชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น นะครับมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่จะทำนะครับ ตรงเนี้ยในเรื่องการเงินว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาการเงินได้อย่างไร วันนี้ผมมีคำตอบอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงที่ดาวของคุณตอนนี้โคจรอยู่ในตำแหน่ง เรือนกัมมะเรือนการงานนะครับ <coughs> แต่ก็ไปอยู่ในเรือนของคู่ศัตรู มันก็มีปัญหาจุกจิกที่ต้องจัดการแก้ไขกันไปแต่คุณโชคดีอย่างหนึ่งคือดาวอังคารของคุณนั้นยังไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ เดี๋ยวดาวจะค่อยๆขยับดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะกังวลเรื่องเงินนั้นแต่ปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายไปและก็มีโอกาสมีลู่ทางที่ดีต่างๆเข้ามา นี่คือสิ่งที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุดของชาวลัคนาราศีพิจิก และชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นผมบอกไปแล้วว่าดาวพฤหัสนะครับถึงแม้อยู่ในเรือนอริแต่ก็เป็นราชาโชค คุณจะมีโอกาสหรือลู่ทางใหม่ๆเข้ามาเป็นโอกาสหรือลู่ทางที่ทำให้คุณเองนั้นจัดการแก้ปัญหาจุกจิกในเรื่องของการเงินตรงนี้ได้อย่างดี ย้ำว่าจะจัดการปัญหาจุกจิกในเรื่องของการเงินตรงนี้ได้อย่างดีเดี๋ยวพอมันเข้าช่วงสิงหาเข้าช่วงกันยานะครับช่วงเนี้ยจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแต่บอกก่อนว่าชาวลัคนาราศีพิจิกอย่าพยายามไปสร้างหนี้อะไรใหม่นะในช่วงนี้ นะครับแล้วก็พยายามระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายนิดนึงระวังเรื่องการเสียรู้ในเรื่องการเงิน นะแต่ยังไงก็แล้วแต่ภาพโดยรวมๆผมเชื่อว่าเดี๋ยวเมื่อดาวมันมีการขยับเปลี่ยนแปลงมันก็จะขยับไปทางที่ดีขึ้นอย่างน้อยที่สุดนะอย่างน้อยที่สุดคือปัญหาการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก จะ ได้รับการแก้ไขไปในทิศทางที่ดี แน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับขอฝากไว้นะครับว่าคือชาวลัคนาราศีพิจิกถามกันมาเยอะมากเรื่องนี้ ผมจะมีทีมงานแอดมินนะครับคอยเก็บคำถามต่างๆที่ FC ถามมาไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง TikTok ทาง Facebook Fanpage นะครับซึ่งก็จะคัดเอาคำถามที่ สำคัญสำคัญเข้ามานะครับที่ดูแล้วตอบและเป็นประโยชน์กับ คนอื่นๆด้วย ชาวพิจิกนะในช่วงนี้นะครับคุณพยายามดูให้ดีว่า อันไหนที่เป็นรายจ่ายแล้ว มันจุกจิกอ่ะมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปเสียเงินกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณพยายามตัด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 ออกไปเลยวางแผนในเรื่องการเงินให้ดีแล้วเดี๋ยวคุณจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีความปลอดโปร่งขึ้นแน่นอนกับเรื่องของปัญหาการเงินตรงนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่คุณจุกจิกใจที่สุดในช่วงเวลาตรงนี้แล้วก็พยายามหาโปรเจกต์หรือว่าอาชีพที่2ที่เกี่ยวกับออนไลน์ที่ไม่ต้องลงทุนมาก นะครับทำเริ่มลงมือทำเริ่มลงมือศึกษา เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะไปได้ด้วยดีแล้วคุณก็จะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกที่ปลอดโปร่ง สบายใจกับเรื่องการเงินมากกว่าตอนนี้เยอะเลยเดี๋ยวรอให้ดาวขยับไปอีกทีนึงช่วงสิงหากันยาตุลานะครับจะค่อยๆขยับดีขึ้นแน่นอนนะ นี่ซินแสหมิงเพิ่งเดินวิ่งออกกำลังกายเสร็จ นะครับก็สายๆแล้วล่ะเดี๋ยวหาอะไรทานแล้วก็จะเริ่มงานของวัน พฤหัสวันนี้นะครับขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขนะคิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังตั้งใจทุกประการท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เลยเพราะว่าตอนนี้ระบบ ของโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับถ้าคุณไม่ Subscribe ไว้ไม่ติดตามไว้บางทีพอ ลงคลิปอะไรต่างๆหรือว่าไลฟ์สดไปแล้วบางทีระบบมันก็ไม่ได้แจ้งเตือนนะคุณอาจจะพลาดการได้ดูอะไรที่เป็นเรื่องราวสำคัญสำคัญของคุณก็ได้ซินแสหมิงไปก่อนนะสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ 12 ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ